สวัสดีครับพวกผมนะครับเวบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับทักทายทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ตะวันก็จะตกดินแล้วนะครับตอนนี้แมงวี่ก็มาทําคลิปนะครับก็ได้กินพุตสากับมะละกอนะครับ2ออย่างซึ่งเป็นผลไม้ที่ลดมีรสหวานน้อยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามากินพุตสากับมะละกอกันนะครับ อาวเราเจอเจ้าหมอมด้วยนะทุกคนนะครับเจ้าหมอมอยู่ใกล้ๆนะครับนะครับมาันก็กอกันนี่เลยพุชาราพุชารามีแบบทั้งยังไม่สุกกับสุกแล้วแต่มันก็กินได้หมดแหละอันนี้แบบแก่เลยนะแบบไม่จะอร่อยกว่าอันนี้มันจะแบบ คิดว่าไ้มันจะไม่กรอบแล้วก็เปรี้ยวไหมก็นิดหน่อยครับไม่ถึงกับเปรี้ยวมากแต่บางลูกก็ใหญ่นะบางลูกก็เล็กอืม แซ่ย้มทุกคนรสชาติดีครับกินสุกบ้างกินแบบกรอบ่อบ้างอันนี้แม่ไปเก็บมานะส่วนมะละกอเนี่ยตนน้นนาบ้าน ที่เราเกินพู้ซาก่อนเน่ะมันกินง่ายอันนี้ต้องปอกอันนี้ไม่ต้องปอกกินได้เลยจะได้นะบ้านผมไม่มีแบบมะพร้าวที่มันแก่แล้วนะงั้นผมจะขึ้นกินทุกวันเลยนะครับตอนนี้มะพร้าวมันเพิ่งจะแม่มาปลูกไว้มันยังโตไม่มากเลยอีกหลายปีครับถึงจะมีลูก มาคราวนี้เรามากินนี่เลยครับมะระก,กอนะครับมาทุกคนผ่านะผ่าคลิปนี้จบนะครับคลิปต่อไปนะครับเอซีจะได้ฟังเรื่องผีนะครับอีกหนึ่งประสบการณ์ที่แมงกระรี่เจอนะครับนี่โอ้โเม็ด จากประควนเอ้เม็ดโคตเยอะเลยนะครับเม็ดเยอะมากเดี๋ยวเราจะใช้วิธีการผ่านะครับลูกเดียวเม็ดเป็นร้อยอ่ะทุกคนเม็ดเป็นร้อยอนะแต่มะละกอน่าจะเป็นยาระบายอ่อนๆนะครับแต่ผมกินส้มโอแล้วผมเข้าห้องน้ำเลยแหละนะครับ ก็เลยเข็ดครับก็เลยไม่ค่อยอยากกินสมโมทเท่าไหร่แต่มันอร่อยอยู่มันจะปอกเปลือกออกนะครับกินได้สองแบบนะครับก็คือว่าช้อนตักก็ได้หรือจะเนี่ยปอกเปลอเือกออกแล้วก็กินเลยก็ได้ครับถ้าอย่างนี้เรามันก็จะได้เนื้อมะละกอที่เยอะอยู่นะครับ ได้แล้วกินสดไปเลยนี่คือเคล็ดลับความผอมตอนเย็นคุณงดกินข้าวได้ไหมละ่ะถ้าคุณงดหมูกระทะงดอาหารช่วงเย็นได้คุณก็สามารถทำอย่างผมได้ถ้าถามักแรกอยู่ท้องไหมไม่อยู่อ่ะ นะครับมันต้องฝึกไปเรื่อยๆครับนะคือมันต้องกินไปเรื่อยๆครับจนกว่าเราจะรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยหิวนะครับแต่ถ้าใครเคยกินข้าวมื้อเย็นเยอะๆอาหารมื้อเย็นแบบสุดพิเศษข้าร้านอาหารอย่างเงี้ยมันทำยากอยู่นะมันห้ามใจย,ยากมากแต่ก่อนผมก็เคยกระบาแตกนะครับ ก็พาะการกินนี่แหละพอกินสักพักเฮ้ยมันติดใจมันอร่อยอะ่ะก็ไม่สนแล้วอ้วนก็อ้วนช่วงนั้นอะนะแต่ตอนนี้สนใจแล้วครับไม่กลับไปอ้วนแล้ว เยี่ยมห้อ,องน้ำแน่ๆหรือเปล่าไม่รู้ครับ FC เช่ไหมครับทุกวันนี้ผมจะเป็นมังสวิรัตอยู่แล้วนะมังสวิรัตนี่แทบจะไม่กินเนื้อปลาแทบจะไม่กินเนื้อสัตว์เลยนะกินแค่ปลานะไก่แลวน,น้ำค้างในช่วงนี้หมูไม่ใช่ไม่ค่อยจะกินเลย แม่เขาทำอยู่นะแกงหมูหรือผัดหมูผมไม่ค่อยได้กินเป็นน้ำมันเนื้อสัตว์ที่มีมันเยอะอะม,มันเราก็าได้ไขมันจากเนื้อสัตว์มานั่นแหละถามได้กินพวกนี้มีไขมันไหมนอกจากความหวานแล้วให้เป็นไขมันแต่มันหวานน้อยอ่ะ พุทราหวานนิดเดียวครับแล้วมันจะมีเปรี้ยวมาด้วยเอฟซลองดาวครับผมจะเข้าห้องน้ำไหมจะรอดไปเนะี่ยเดี๋ยวลองดูแต่ส้มโอเนี่ผมผมไม่เอาแล้วเข็ด เข้าห้องน้ำสองสามรอบแบบผมกินส้มโอหายจนท้องผมจะไม่มีอะไรอยู่แล้ว ตอนนี้ผมอาบน้ําแล้วนะผมจริงอาบน้ําก่อนครับวันนี้อาบตัวหัววันครับสี่โมงเย็นไม่สนนะเมื่อคืนอาบสองทุ่มโอ้โหแทบแทบร้องอะ่ะมันเย็นนะน้ำในองค์เย็นมากมากินแล้วอยา่าอย่าก,กินให้มันเหลือโซโลไปเลย ของดีนะครับเนี่ยมะละกอเนี่ยของดีจ้าทุกนดูน้ำกิน,กน,นเนืน้อละมันกินไหมกิมนปะ กิดตวะเห็นไหมอืมติดตอววะอืม วดหนึ่งลูกเลยนะนะครับแล้วผมอ่ะจะรอดหรือเปล่าไม่รู้นะเนี่ยกินอ,อันนี้ผมไม่ได้กินอะไรแล้วนะครับก็ก่อนนอนก็จะแปลงปันแล้วนะครับดูดีนะอันนี้บา,บางลูกกระน่า u นะ เพ่ okay. ข้างช่วหน่ะทุตาบางต้นก็เปรี้ยวบางต้นก็ฝาดนะครับกินดีๆภาคอิตาเรียกบักทันใช่ไหมบักทันภาคกลางไปมีงงเลยนะอะไรคือทันทันให้ผมไม่รู้ไม่รู้เหมือนกัน Ter bacana. อเคครับทุกคนแค่นี้ผมก็อิ่มแล้วครับตอนเช้ากินข้าวขาวนะครับตอนกลางวันห่วงข้าวกล้องกินนะครับแต่สุขภาพแขนผมเล็กลงเยอะนะครับตัวด้วยคอหน้าเนิกเล็กลงหมดนะครับ โอเคทุกคนพอแล้วเดี๋ยวจากนี้อาจจะรู้ผลว่าจะเข้าห้องน้ำหรือไม่เข้าเดี๋ยวรู้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ